สวัสดีครับผม สวัสดีครูบาอาจารย์ทุกท่านครับผม <coughs> วันนี้มาพบพ้อกับช่องอีสานมักม่วนแชนแนลคือเก่าครับ มื้อนี้ออกมาต่อนกครับผม ครับ หยุดจากการทำงานหนึ่งมื้อครับผม ก็เลยออกมาครับ มาหมายเก่าครับผม เป็นหมายที่เอาเจ้าโพนทองมาแล้วมันบ่ได้ครับมื้อนั้น มื้อนี้ก็เลยเอาเจ้าเฮงมาครับผม ตอนนี้ก็เอานกขึ้นแล้วครับ เจ้าเฮงขึ้นแล้วครับผม มาลุ้นนำกันครับว่าสิมีนกป่าเข้าร่วมคือมื้อนั้นบ่ครับ มื้อเอาเจ้าโพนทองมาครับ มื้อนั้นเป็นตาหมานดีอยู่เด้ครับ แต่ว่าบ่หมานครับ เพราะว่ามีศาลตายายครับ อยู่ใกล้ๆ ครับ มื้อนั้นผมก็บ่รู้เนาะว่าเป็นศาลตายายครับ ผมบ่ได้ขอเพิ่นครับ ยกขึ้นข้างๆ ผมก็นึกว่าเป็นเถียงที่เขาเฮ็ดไว้นั่งพักครับผม แต่มันบ่แม่นครับ แนมเข้าไปเห็นแต่พวงมาลัยห้อยอยู่ ก็เลยบ่ได้ครับมื้อนั้น เพราะว่าลักษณะนกเข้าไปแล้วตกใจอิหยังอย่างหนึ่งครับ บินออกเลยครับ แล้วก็บ่ร่วมเลยครับ อยู่ข้างๆ เจ้าโพนทองครับ มื้อนี้ก็คาใจครับ ก็เลยมา แต่ว่าผมทำการขอแล้วครับ ครับ ทำการยกมือไหว้ขอแล้วครับผม เบิ่งว่าสิหมานบ่ครับ ตอนนี้เจ้าเฮงๆ ผมกำลังดึงอยู่ครับเนาะ อันนี้เห็นนกป่าแล้วครับ เพราะว่ามันตีสไลด์ขึ้นแล้วครับพี่น้อง มาครับ มันสิไกลนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวผมสิบรรยายให้ฟังครับว่าเป็นยังไงครับ ตอนนี้เจ้าเฮงกำลังดึงครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ เอาครับพี่น้อง ผมมีนกป่าเข้าร่วมบักเฮงเลยครับผม หมายครับผมพี่น้อง เหมาะอยู่ครับ ไม้แรกใส่อยู่นี่ครับ ข้างๆ ต้นเก่าของบักโพนทองครับ บ่ยอมเข้าร่วมเลยครับ นี่ ภารกิจบ่สำเร็จครับ เดี๋ยวสิได้กลับแล้วครับ เวลาบ่หลายครับพี่น้อง หมายดีครับ ก็เลยออกจากหม่องหั้นมา ก็เลยตามมาพี่น้องนี่ บินตีกันอยู่ต้นนี้ แถวๆ นี้แม่นเบิดครับนี่ ผมก็เอาบักเฮงมาใส่ครับ พอบักเฮงมาครับ นกป่าหายหมด เขากินเมฆหมดเลยครับ บ่ได้ลุ้นเลยครับผม บ่ได้ร่วมต้นจัก โอ้ นกป่ามันตัวใหญ่ซื่อครับ ใจมันส่ำแมงหมี่ครับพี่น้อง นกป่ามันบ่ใจครับ หมายเหมาะแฮงอีหลีครับ พาบักเฮงเมือแล้วครับผม แต่เข้าร่วมต้นแฮงครับพี่น้อง เบิ่งนี่ นี่ครับ โอ้ เหมาะขนาดเลยครับพี่น้อง บักเฮงก็อยู่ต้นนี้ นี่ครับ มาตีกันอยู่ต้นนี้ครับ บินตีตะไลมาใส่แต่ต้นนี้ครับ นี่แถวๆ นี้ โอ้ เอาบักเฮงนำมาครับ มิดอิ่มซิมครับ บ่เข้าร่วมต้นเลย บ่มาใกล้เลยครับ บินไปจับอยู่ต้นนี้ ก็บ่มาเลยครับ นี่เขตนี้ นกหลายอยู่เลยครับ แต่ว่ามันบ่ใจครับ ใจมันส่ำแมงหมี่ครับ นกป่า โอ้ คันเข้าร่วมต้นเนาะพี่น้อง นี่ โอ้ ได้ลุ้นอยู่เด้ครับ ต้นมันเหมาะแฮงครับ ต้นนี้ที่ผมใส่ เป็นป่ามันนะครับพี่น้อง ขันอยู่เด้ครับ มีเสียงกลางพรานใหญ่ก็มี เสียงกลางๆ ฮ้องๆ ก็มีครับพี่น้อง โอ้ เสียดายครับ เดี๋ยวบักเฮงเมือแล้วครับ เดี๋ยวเอานกลงก่อนครับผม สักครู่ครับ เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ หมานครับ ใส่นกป่าเหนียวหรือตายายเราบ่ให้ก็บ่จักครับพี่น้อง นกป่าเป็นตาเข้าร่วมอยู่เลยครับ เพราะว่าเอาบักโพนทองมายังเข้าร่วมครับ แต่เอาบักเฮงมาบ่ใกล้เลยครับผม มาเที่ยวนี้ บ่หมานเลยครับ ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานมักม่วนแชนแนลคือเก่าแล้วครับผม อาจารย์ท่านใดออกต่อก็ขอให้มันหมานครับ ผมกับบักเฮงก็จะได้กลับแล้วครับผม คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่ครับ นี่ครับพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะครับ หมายมันเหมาะอยู่นะครับพี่น้อง เป็นป่าโคกครับผม เป็นป่ามันนะครับ นี่ครับผม นะครับ คลิปนี้ก็ผมกับบ่าวเฮงก็สิได้กลับแล้วครับผม ครับ คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ